สวัสดีครับทุกคนโรงรถมิตซูนะครับ นี่นะฮะ ผมพามาดู L สามร้อย Custom ใหม่นะฮะ คันนี้นะฮะ ใส่ชุดยก สี่ นิ้ว ทำสีปะผุใหม่ทั้งคันนะฮะ เปลี่ยนหน้าตัดเป็น Delica เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะครับ เบาะคู่หน้า Delica นะครับ นี่ครับเบาะหลัง หมุนได้นะฮะ เราเลาะจุดยึดต่างๆของตัวนอกมาใส่ให้ครบเลยนะฮะ ตอนนี้ช่างกรุงก็กำลังใส่ล้อนะฮะ สเปคนี้นะฮะ ใส่ล้อยางไม่ติดนะครับ นี่นะครับ เจ้าของมาช่วยกันทำกับมือเลยนะฮะ นี่นะฮะ ในคอกพิทนะครับ ด้านหน้านี่จัดเต็มอลังการ สวยงามมากนะฮะ วางเครื่องเทอร์โบใหม่นะครับ ทำระบบไฟระบบแอร์ใหม่ทั้งคัน ของแต่งครบๆนะครับคันนี้ เดี๋ยวใส่ rack หลังคาใส่ชุดแต่งบันไดหน้าบันไดหลังนะฮะ กันกาดกันชนนะฮะ แล้วไปพบกันตัวเป็นๆได้ที่งาน มิตติ้ง นะฮะ ที่บาบาแคมป์ปักธงชัยนะครับ วันเสาร์ที่หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ไปกันเลยนะครับ โรงรถมิตซูเป็นเจ้าภาพฟรีครับ แล้วเจอกันนะครับ